สามสองหนึ่ง
My name is Jeff.
นี่คือสาวเดินแล้ว
เออแล้วมึงก็พูดเลย
มึงออกมาแล้ว
เปิดสวย
มึงมึงอย่าตะแคงดิมึงเดินชนไปเลย
ไม่ได้มันตี
ไม่ต้องให้โต๊ะแหวกเลยก็ตรงใจให้มันติดไง
โอเคโอเคโอเค
เออพอแล้วให้มันแบบ
แม่งเดินแบบอี๊ะแล้วก็ไป คนเดินตัดหน้ากล้องไงเหี้ย
สอง
No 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 no
พูดไหมต้องพูดอะไรไหม ต้องพูดอะไร ไม่ต้องพูดเหรอ
พูด
พูดว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาใหม่
ไม่จะพูดแค่สวัสดีครับอย่างเดียวนะ
เอาเลย
เอามา แกล้งเดิน
มึงอยากหันหลังให้กล้องมึงต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
แกล้งเดิน แกล้งเดินกลับไปอ่ะ
ฮะ
แกล้งเดินกลับไปอ่ะ
ทำไมวะ
แกล้งเดินกลับไป
ทำไมต้องแกล้งเดินกลับด้วย
เอ้ามึงทำอะไรเนี่ย
two thousand years later.
ก็เอาไป
สวัสดีครับวันนี้จะพูดเรื่องคอนเทนต์ตอนที่คุณกำลัง คุณถ่ายหรือไม่ถ่าย ถ่ายไหมครับ
ไม่ถ่ายครับ
ถ่ายไหม
ไม่ถ่าย
ถ่ายไหมครับ
ไม่ถ่ายครับ
ถ่ายไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ จบ
สรุปไม่ถ่ายเหรอ
สรุปไม่ถ่ายไง ก็ไม่ถ่ายแล้ววันนี้ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายเฮียก็เลย